เตรียมตัวให้พร้อมกับการเจอเขา คุณจะได้เจอใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย Wheel of Fortune นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแปดถ้วยคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Moon พลังงานของคนราศีมีน คิงถือไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะสามถ้วยคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมาเนาะเป็นคนที่ คิดมากคิดเยอะเก็บตัวชอบอยู่คนเดียว เพื่อนน้อยมีแต่เพื่อนสนิท เป็นคนที่ทำงานเก่ง ตอนนี้ชีวิตเหมือนกับโฟกัสอยู่ที่การทำงานนะคะ ชีวิตยังไม่แน่นอนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้ชีวิตมีแค่งานกับงานกับเพื่อนที่สนิทเท่านั้นนะคะ ในใจอาจจะมีคนที่รอคอยเฝ้าคอยก็ได้นะคะ แต่ว่าสัญญาอะไรไม่ได้ คาดหวังคาดการอะไรก็ไม่ค่อยได้นะคะ หน้าที่การงานตอนนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ มีความมั่นคงระดับหนึ่ง หรือว่ามีงานทำ อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าความรู้สึกในใจของคุณมากกว่าที่เหมือนรู้สึกโดดเดี่ยว ตัวคนเดียว มีความ อ้างว้างในบางครั้งบางทีนะนั่นเองนะคะ รู้สึกเหมือนมีความไม่ชัดไม่เคลียร์หรือว่าหากว่ามีคนที่อยู่ในใจก็อาจจะมีความห่างไกลกันด้วยนะคะ สถานะไม่ชัดเจนด้วยก็ได้นะคะ รอคอยการเปลี่ยนแปลง รอคอยฟ้าวันใหม่ รอคอยสถานการณ์ที่ดีขึ้นมากกว่านี้ชัดเจนมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่าคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อ รับมือกับใครหรือว่า เพื่อที่จะได้เจอกับใครนะคะ คุณต้องเตรียมตัวเพื่อเจอกับใครนะคะ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กถือไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเจ็ดเหรียญคนธาตุดินนะคะ ควีนถือไม้คนธาตุไฟ10ไม้คนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะ อายุน่าจะไล่เลี่ยกันเลยเนาะแล้วก็ มีความจริงจัง มีความตั้งใจบ้างานด้วยนะคะ มีความขยัน มีความอดทน ค่อยคิด ค่อยทำ ค่อยตัดสินใจนะคะ เป็นคนที่จิตใจมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวมากๆ มีการรอคอย มีการเฝ้าคอยเหมือนกัน ไม่ไปไหนนะคะ แล้วก็พยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ตัวเขามีความคาดหวัง มีการรอคอยนะคะ แต่ว่าตัวคุณเหมือนกับอยู่ในความเศร้าความว้าเหว่ความ หม่นๆหน่อยนะคะ ในพลังงานของคุณเนาะ แต่เขาเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้นะคะ คิดตัดสินใจเองคนเดียวได้ แต่ตอนนี้มีความหวังที่โฟกัสอยู่ในบางเรื่องราวนะคะ หากว่ารู้จักกันแล้วนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา คุณอยากได้คำตอบจากเขา ตัวเขากำลังผลักดันตัวเองเพื่อให้ไปถึงจุดที่สามารถสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณได้ก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมคุณจะต้องเตรียมตัวรับมือเขา หรือว่าเตรียมตัวที่จะได้เจอเขานะคะ เหตุผลที่คุณจะต้องเตรียมตัวคืออะไรนะคะ สองเหรียญคิดทบทวนคิดวนไปวนมานะคะ ความละเอียดรอบคอบ การชั่งตวงวัดในความคิดในความรู้สึกของเขา ความจริงใจความอ่อนโยนความรู้สึกดีที่มีให้กันความคิดถึงนะคะคะนึงหาที่มีให้กันนะคะ ห่างกันมาสักพักแล้วนะคะ ต่างคนต่างรู้ใจตัวเอง หรือว่าตอนนี้เขารู้ใจตัวของเขาแล้วนะคะ ถือตะเกียงส่องนำทางแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้แม้ว่าจะดูนิ่งๆเงียบๆไป แต่ก็ไม่ได้ไปไหน แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาจะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว เขาคิดได้ เขาพร้อมที่จะลงมือทำในสิ่งนั้นแล้วนะคะ 7ถ้วยนะคะ มาทั้ง2เหรียญเราก็7ถ้วย 7ถ้วยก็เป็นความฟุ้งซ่านความคิดการมโนนะคะ สิ่งที่อยู่ในหัวของเขาที่ฟุ้งอยู่ในหัวของเขาที่กระจัดกระจายอยู่ในหัวของเขาก่อนหน้านี้นะคะ คิงถือถ้วยนะคะ พลังงานของความรู้สึกเนาะ ความคิดความรู้สึกการตัดสินใจ พร้อมที่จะตัดสินใจ พร้อมที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าหากก่อนหน้านี้ไม่ได้พูดไม่ได้บอก ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ ก็เป็นเวลาที่เขาจะพูดจะบอกถึงความชัดเจน แล้วก็เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของเขาหัวใจของเขาที่มีต่อคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะดีมากๆ หลังจากที่ได้คิดได้ทบทวน ได้ตกตะกอนในความรู้สึกของเขาในความคิดของเขานะคะ มีความจริงใจ มีความรู้สึกดี มีความถวิลหา มีความผูกพันนะคะ ดูแลใส่ใจเป็นความรัก เป็นความคะนึงหานั่นเองนะคะ หากว่าคุณรู้สึกดีกับใคร สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อยู่ห่างไกลกัน คุณรอคอยเฝ้าคอยที่จะ ให้ความสัมพันธ์ชัดเจนมากขึ้น หรือเขารอคอยให้เขาพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณมีความมั่นใจเชื่อใจมากกว่านี้ ไม่อยากจะเป็นคุณที่ ต้องพูดก่อนทักก่อน หรือว่าขอให้เขาพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณอยากให้เขาเป็นคนพูดออกมาเอ่ยออกมาก่อน หรือบอกออกมาก่อนโดยที่คุณไม่ต้องเป็นคนถามคนเซ้าซี้ตลอดเวลา ก็เป็นเขานั่นเองนะคะ ที่คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือกับเขานะคะ เพราะว่าครั้งนี้เขาพร้อมจะมาพร้อมกับความชัดเจนแล้วนั่นเองนะคะ หลังจากที่คิดทบทวนมานานหรือว่าทำให้คุณหวั่นใจเศร้าใจ มาสักพักนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาจะเป็นคนบุก คนลุย คนที่พูดออกมาก่อน แสดงออกมาก่อนแล้วนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่เวลากันหน่อยนะคะ ขอพลังงานของเขานะคะ คนที่คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เพื่อมาแสดงออกหรือว่ามาบอกถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ขอพลังงานของเขานะคะ อาจจะเป็นพลังงานหรือว่าช่วงเวลาที่เขาจะเข้ามาก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เวลาเนาะ ขอไพ่บอกถึงตัวเลขเดือนวันปีที่จะเกี่ยวข้องกับตัวเขานะคะ หรือว่าช่วงที่เขาจะเข้ามาแสดงออกหน่อยนะคะ Virgo ราศีกันย์นะคะ ช่วงเวลาช่วงวันที่ 24 สิงหาถึง 22 เดือนกันยานะคะ ถึงเวลาที่จะเก็บเกี่ยวดอกผลของคุณแล้วนั่นเองนะคะ มีเลข 4 นะคะ ถึงเวลาที่จะต้องออกจากถ้ำของเขาแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เขาจะต้องแสดงตัวแล้วนั่นเอง เปิดเผยตัวเอง เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะ แคปริคอร์นราศีมังกรนะคะ 22 ธันวาถึง 19 มกรานะคะ Saturday วันเสาร์นะคะ Leo ราศีสิงห์นะคะ 23 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคมนะคะ ตัวเลขที่มีความสัมพันธ์นะคะ มีเลข 6 เลข 4 เลข 10 เลข 7 เลข 5 นะคะ ราศีมีราศีกันย์นะคะ ราศีมังกรนะคะ ราศีสิงห์มีวันเสาร์ มีช่วงเวลานะคะ ก็เป็นวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 23 สิงหานะคะ 24 สิงหาถึง 22 กันยา แล้วก็ 22 ธันวาถึง 19 มกราคมนั่นเองนะคะ